วันนี้นะเราจะมาแกล้งพี่กบแข่งกินน้ำเป๊ปซี่กับ อันนี้
พวกเราแล้วก็พวกเราจะทำให้เต็มที่แน่นอน
อีเว้ยพอแล้ว
เนอะ อี
หนึ่งสองสาม เอ๊ะ
Smile Today.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง My Today
หรือว่าก่อเฮ้เฮ้เด้อ
เอาใหม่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  สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่อง Smile Today
เฮ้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 นะเพื่อน
นั่นแหละนะคะเพื่อนๆช่องของเกลนะคะห่างหายจากกลาง ห่างหายจาก นั่นแหละ
กลางแคร่งนะคะทุกคน
เราก็แบบเกลไม่ได้แกล้งพี่กบมาตั้งหลายคลิปแล้วนะ
อือหือ
ซึ่งวันนี้นะคะก็มี
ฉันจะไปฟ้องแฟนว่าเธอจะแกล้ง
คลิป ผัว
แฟน สดค่ะ
นี่
เออ
คลิปก่อนที่เอ๊ย
เออ อะไร
คลิปก่อนที่เกลแกล้งน้ำหวานใช่ไหมแล้วทุกคนบอกว่ามันถ้าแกล้งใส่กลิ่นน้ำปลา มันจะได้กลิ่นใช่ไหมแล้วทุกคนแบบให้เกลใส่เกลือแทนวันนี้นะเราจะมาแกล้งพี่กบแข่งกินน้ำเป๊ปซี่กับ อันนี้เราเกลอ่ะจะแกล้งใส่ เกลือหมดนี่เลยนะแล้วเกลก็จะคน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 กับนิ้วมือ
หมดเลยเหรอ
เอาให้หนักๆเลยเอาให้แบบไตแข็งแตะตายไป
<laughs> ไม่ต้องตายกันเลย
นั่นแหละ ไม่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 
อะไรไม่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 เยอะเกินนะ
ไม่ไม่นะโอ้พระเจ้าโอ้ my god ไม่ฉันจะทำพี่ฉันแบบนี้ไม่ได้นะโอ้ไม่ไม่
ได้นะ
ผัวโอ้ผัวเธอไม่นะโอ้
ห้ามหน่อยห้ามหน่อยห้ามหน่อย
ไม่ไม่ ทำไมมึงเหม็นจัง นั่นแหละเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะอันนี้อันนี้ตรายี่ห้อปูนะคะสปอนเซอร์เข้าได้นะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปผสม เกลือกับเป๊ปซี่เลยนะคะนี่เราจะแกล้งพี่กบเกลือใส่เป๊ปซี่แล้วก็
ฉันไม่เกี่ยวนะฉันรักแฟนฉัน
อืม ฉันก็ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> มีแต่คนที่น้องหลังเธอต้องไปสิแต่ฉันอ่ะฉันทำไม่ลงอ่ะฉันรักแฟน
อะไร
คนทำไม่ลงนั่นแหละน่ากลัวนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปผสมกันเลยแล้วก็เราจะเรียกพี่กบมาแบบแข่งกินกับเรานะแล้วก็เราจะมีข้อตกลงว่าถ้าใครกินได้นะเกียวก็จะให้เงิน20
เหรอ
บาท
20 บาท
ใครกินหมดใครกินหมดก่อนนะเกียวก็จะให้20 บาท
ฉันทำไม่ลงนะ
ไปท้าพี่กบไป
ไม่ต้องเลยเธอผู้สนับสนุน
ไม่มันมี3อันไงเราก็จะต้องถือคนละอันคนละอันอันนี้ไป
อืม
ไปกันไปกันตอนนี้พี่กบอยู่ไหนฮะ
I don't know
ตอนนี้ผัวเธออยู่ไหนอะ
พี่กบ ผัว แฟ
ผัว
น
โอ้นี่จะบอกว่า
ฉันโสด
อันนี้เขายังไม่เรียกผัวนะเพราะว่าเขายังไม่ได้แต่งงานแบบ
เดี๋ยวน้องอธิบายมาทีสิ
เขายังไม่ได้แต่งงานแบบทางการนะทุกคนอันนี้คือ
มาฟังน้ำหวานเทศนานะคะ
ตอนนี้รอแค่
ก็คือคบหาดูใจกันนะคะทุกคนโอเคค่ะแล้วก็มีแค่นี้ค่ะเราไปกันเลยเราไปทำภารกิจกันต่อทุกคน
นั่นแหละค่ะพี่ๆทุกคน
ฝากช่อง PM แพรวด้วยนะคะอันนี้
ตลอด24ชั่วโมงเลยคนนี้ไป
ไป
พี่ๆทุกคนนี่นะเราก็ได้เตรียมกันแล้วตอนนี้คือพี่โกะเขาก็ sleeping อิสราเอลเสมอกรุงอยู่นะ
เดสมอเล่จ้า
อยากให้ทุกคนตั้งใจพวกเราทำคว้าแชมป์ในปีนี้เพราะว่า ทีมงานทุกคนเนี่ยทำงานกันอย่างหนักมากเพื่อจะปีนี้เพื่อจะรักษาแชมป์ให้กับพวกเราแล้วก็พวกเราจะทำให้เต็มที่แน่นอนเพราะว่าแต่อย่างที่เห็นในพวกเราเนี่ยมีการฝึกซ้อมมาตลอดเพื่ออะไรเพื่อแชมป์แค่แชมป์นี่แหละแชมป์นี่แหละสำคัญที่สุดแล้ว จริงๆเลยวันนี้เนี่ยมาไม่ได้นัดกันตรงนี้นะครับ มากะว่าจะมาถ่ายเก่งแบบหล่อๆในสนาม
น่ารักจังเลยอ่ะพี่โกะ เขินแล้ว
ว่า
เดี๋ยวจะตัว
ทุกคนเลย อุ้ย
ด้วย เธอใครกันจะ
ปล่อยเขานอนไป
เออ
ป้าแตกอีกแล้ว อะไร นั่นแหละปล่อยให้พี่กบนอนไป
อุ้ย
ตอนนี้พี่กบเขาก็นอนต่อแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแผนการของเรา มากูบอก
ฉันไม่เกี่ยวนะ
คนเธอแต่เธอตัดอันนี้แหละ
เว้ย
เว้ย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 ไหน
ไม่ได้มาเล่นมายากลนะเธอ
เฮ้ย
อู้
มันก็พอละมันมี ชีวิตเลย
โกรธ
อีนี่
จะตายไหมเนี่ยไม่หรอกไม่หรอก
อีเว้ยพอแล้ว
เธอ
เว้ยเว้ยเว้ย
พอแล้ว
เธอมันจะลดออกแล้วเนี่ย
พอแล้ว
อี
อ่ะซี่เลยเลยเด้อ
แล้วก็คน
อี
หารับมาได
เธออันนี้เกลือ้ อันนี้เกลือครึ่งหนึ่งเลย
อีทุกคนเกลียบอกว่ามันเป็นนมมะลิ
อ๋อมันไม่ใช่มันเป็นอะไรนะ
น้ำตาล
ที่มาอยู่ในกาแฟแล้วมันจะมีสีขาวด้วยเธอ
หารับมาได้
น้ำวานกลับไปเอาช้อนใหม่ นี่นะทุกคน
หารับมาได้
อันนี้ไม่มีกลิ่น อ่ะปกติทุกคนมาดูใกล้ๆสินี่ อีมีแต่
เธออย่าให้แฟนฉันกินอะไรแบบนี้สิ
เร็วๆสิ น้ำหวาน
เธอไม่ก็จะไป
อ๋อช้าไม่ใช่ใช่อยู่ไม่ได้
ล้างมาให้เธอเธอ ช้อนมันไม่มีแล้ว
ช้าดิช้าอ๋อเธอที่เก็บช้อนมันสูงฉันลืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เธอ
เดี๋ยวมันก็จะละลายแล้ว
สีมันอ่อนลงอ่ะ สีมันอ่อนลง
ใส่เพิ่ม
ก็ต้องเพิ่มสิไม่มันไม่ได้อ่อนลงมันซ่าเฉยๆนี่ทุกคนมาดูใกล้ๆมันจะซ่าขึ้นเนี่ย นี่เห็นไหม
มันเป็นกรดไง
ถ้าพี่โกเป็นอะไรนะคนดูนะคนดูขอมานะคนดูบอกว่าใส่เกลือใส่เกลือ
อืม
สีมันไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันก็เหมือนอ๋อเอาขี้ดินผสมเพิ่ม
เออ
เราเปลี่ยนแก้วไหมเพราะอันนี้มันเราทำให้มันคีรอดอะ เสร็จแน่พี่กบ
สีอะไรเหรอ
ไม่เป็นหน้าแกล้งเธอไว้เยอะไง
ไม่เป็นไรฉันรักแฟน
ไม่พี่ชายฉันเอง
แต่อย่าทำแบบนี้สิไม่ต้องทำมันไม่ดี
ไม่ต้องถาเจ้าอยู่นั่นแหละ รอ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว
เอ๊ะแฟนฉัน
อีเมื่อกี้ครึ่ง เดี๋ยวเราจะรอให้มันอันนี้นะรอให้มันอะไรนะตกตะกอนก่อนนะแล้วก็เราจะอันนี้
ตึกเกอตึก
เดี๋ยวเกียวจะลองนิดนึงสิ
<laughs>
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเกียวก็จะไปปลุกพี่กบเลยนะคะรอพี่แพลวไปเก็บของก่อนเราจะไปปลุกพี่กบเลย นั่นแหละทุกคนทุกคนเกียวรู้ละเพราะว่าถ้าพี่กบกินอันนี้ใช่ไหมมันจะเค็มมากเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวเกียวก็จะเอาน้ำผสมเกลืออีกทีหนึ่งแล้วก็ให้เขาแบบ
ใช่เธอเคยไปเลย
เดี๋ยวเราจะเอา2แก้วนี้ผสมเกลือรอแป๊บนึงเดี๋ยวเกียวไปตักน้ำเสร็จก่อนนะคะทุกคนไป อันนี้นะทุกคนน้ำเปล่าอันนี้เกียวจะใส่น้ำเกียวจะใส่เกลือทั้งสองอันเลยนะเพราะถ้าพี่กบกินนี้เสร็จแล้วก็นี่น้ำแล้วก็มันจะมีเกลืออีกแล้วก็อันนี้พี่กบน่าจะคิดว่ามันไม่มีเกลือแล้วเราจะใส่เกลือหมดทุกอันเลยนะคะให้แบบไม่รอดสักอันนะคะนี่ใส่เลยนะหวานไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเอาอีกเอาอีก ก็ทุกคนทาตาได้นะ <laughs> อันนี้คือ FC แนะนำมานะคะทุกคนไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเกียวจะขึ้นให้ก็ได้เมนนี้นี่ แต้งต้องตุ้งตุ้งนั่นแหละครับเพื่อนๆสงสารพี่กบจังเลยเยอะไม่อยากทำเลยจริงๆไม่อยากทำเลย คุบแล้วนะคุบแล้วว่าเกียวเต็มที่เลยนี่เดี๋ยวเรามาคนอันนี้ดีกว่า ทุกคนวันนี้เราจะมาแข่งกินน้ำโค้กกับพี่แพลวนะคะ <laughs> มาค่ะ1 2 3เอาไม่ใช่
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาแข่งกัน
เบาๆเบาๆเดี๋ยว พี่กบจะได้ยิน
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้กันอันนี้
หิวน้ำนะเราต้องให้
เออ
เอามา ควายแล้วหนึ่ง นั่นแหละเดี๋ยวไปเรียกพี่กบกันเลยเดี๋ยวเตรียมตังค์20
เออ
บาทก่อน
ไปล่ะค่ะ
นี่นะคะตังค์20 บาทป่ะพี่กบ
ทำไมวันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยว พี่กบ
ทำไมวันนี้น่ารักจัง ทำไมหล่อจังเลยวันนี้ต้อง
เนี่ยคูบาน่าแฟนขวดถอนนี่ตลอดเลย
อะไรโผล่ออกมาก็ไม่รู้
น่าใช่เขียว
เออ
นี่พี่กบ
น้องเอามา
เดี๋ยวไปแข่งกิน
น้ำโค้ก
น้ำเป๊ปซี่ถ้าพี่ชนะน้องให้เลย20 บาท
ใช่ตัวเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวตัวต้องเอา20 บาทนี้ให้ได้
เออ
โอเคไหม
พอไหม
เพื่ออะไร
เดี๋ยวโอนเพิ่มให้อีก10 บาท30 บาทค่าก๋วยเตี๋ยวพอดีเป๊ะ
เออเพราะก๋วยเตี๋ยว25 บาท
ทำเพื่อแฟน
เลย5 บาท
เอาไหม
ได้ไหม
<laughs> ทำไมมองหน้าอย่างนั้นล่ะ
แข่งกับน้องเกียว
น้องพี่ฟังนะถ้าพี่ชนะพี่เอา30 บาทไปเลยแล้วก็ถ้าน้องชนะพี่ต้องตามใจน้อง1 วันโอเคไหม
สบายสบายชิวๆเนาะ
โอเคไป
ต้องไปเขาหิวแล้วปะ
Let's go come on
นี่พี่20 บาทนะนี่ เก็บไว้ตรงนี้
อืม
พี่แพลวมาเป็นกรรมการ
มีน้ำด้วย
มีใช่
มี
กินน้ำก่อนได้ไหม
ยังไม่ต้องกินเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวต้องกินน้ำโค้กก่อนเพราะว่ากินน้ำโค้กเรามันจะซาบไปใช่ไหมแล้วเราก็จะกินอันนี้ต่อพร้อมแล้วยัง
ตัวเนี้ยเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ
ไม่มีอะไรเพิ่มอ่ะ
มีอะไรจะเอาอะไร
อะไร
ขนมอะไรอ่ะ
ไม่มีละ
อืม
ไม่มี
นี่ไงเอาไปซื้อก็ได้
อัน
ไม่มีขนมเดี๋ยวเราแข่งกินแค่น้ำโค้กก็ได้
เออ
เป๊ปซี่ มา
เอาขึ้นทีเดียวก็หมดแล้วจะไปแข่งทำไม
นี่
ตัวตื่นยังเนี่ย
พี่น้องกินเยอะกว่าพี่ตั้งเยอะพี่คิดเหรอพี่จะชนะน้องอ่ะให้คิดมาอีกที 20 บาท
ตัวตื่นยังตัวตื่นยังตอนเนี้ย
อืมมา
<laughs> มาพี่เบล
โอเคตัวจับไว้ก่อน โอเคพร้อมยัง <laughs> ยิ้มอะไรอ่ะก็บอกว่าพร้อมยัง
อืม เอามา
มา
อืม
หนึ่งสองสาม เอ๊ะ
น้ำเอาน้ำอี น้ำกินน้ำก่อน อันนี้ไม่แกล้งแล้วอันนี้ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วอันนี้
เออ เออ
นี่อันนี้นะจริงๆ
ตอนนี้คือคุณสงสารคดีพี่กบหรือน้องเกียว
บัว
คือเกลจะบอกให้นะเกลอุตส่าห์แต่งตัวสวยๆ
อืม
นั่นแหละครับเพื่อนๆเอ๊ะไม่กินแล้วเหรอ
เพื่ออะไร อืม
น้ำมัน
เออไม่เอา
น้องหวาน
ไม่แพลกินนะ
น้องหวานตอนนี้เราควรสงสารใครดีอะสงสารพี่กบหรือน้องเกียว
ดูมันโดนโปรแล้วนะมือเต็มข้างเลยอ่ะ
20 บาทไม่ต้องเอาแล้วเก็บไว้ที่เดิมเดี๋ยวเกลขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะพี่กบก็ล้างปากพอถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
เออ
นะน้ำโคเข้าหูคุณหมอช่วยหนูด้วย นั่นแหละทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปดูพี่กบ
เพื่ออะไร
那进来你给他
ใช่
นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ
อะไรไป
เว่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 ดูสิดูสิดูสิ
บ้านเลียอ่ะนะ
มา ไม่แดงเลยอ่ะ
เอ๊ะ
มาเกยเว้ย ทำไมน่ากลัวจังเลยคุณแม่ นี่นะทุกคน
ไม่ว่าจะเปียกพวกเราเลย
คุณปนะ
ตัวอันบอก
啊车啊是这车，嗯。
หวานไหม
หวานมากอะทุกคน นึกว่าใส่น้ำตาลเข้าไปอ่ะ นั่นแหละ
เอ๊ะเสือที่เหรอ
กินแล้วใหญ่ ไม่ไหวเลยแม่ลูกชายแม่นี่ไม่ไหวเลยแม่เละยังไงเนี่ย นั่นแหละทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะพ่อพี่น้อง นี่เพียงเนาะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าอยากให้แกล้งอะไรใครก็คอมเมนต์ไว้ใต้อะไรนะใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ